ไปค้างรถฮะ ถือไฟหนึ่งมันสุกวะนะ
เลือดแตก โอ้ไข่แตก
โอ้ย น้ำแตกน้ำแตนเลย
น้ำมึก
น้องนะเนาะ
พี่น้อง โหดโหมโหฬารนั่นเลย
โอ้โหโบราณ
อะไรมึกมึก สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ
เอาเบ็ดมาตึกปลาอยู่เนาะ
กาบาดเมืองแล้วมาอยู่นี่นี่
อ้าว
ป้าเถอะพี่น้องเขียวงามเลยพี่น้อง ธรรมศาสตร์พี่น้องเจอกันได้บ่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้สะเลาพี่น้องเนาะมากับ แม่เฒ่าพี่น้องแล้วก็ NongLat แล้วก็คำสีบ้านพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้โหอย่ามาเห็ดหมึกก็บ่เป็น
โอ้ยไข่แตก มันไม่ไข่เลย
หลังในน้ำไหลบ่ โอ้จุโลกก็โห
โอ้ ใช่คุณบอกใช่คุณ ได้ไข่มึกพี่น้อง
เนาะพี่น้องก็คือพี่น้องมื้อนี้
ปิ้งบ่ได้มามันได้ปิ้งบ่
บอก
เอาไม้เสียบลอง
ไม่เอา
ก็คือพี่น้องคำแสงพี่นะจุโลก
ไหน
มันสิเลิกๆนะ อ่ะสบายดีอีกเทื่อพี่น้องเนาะก็คือเฮาพากันมาผู้สลาวพี่น้องยามแลงๆเนาะพี่น้อง
ยังไงคือเขาได้ท่านใจ
นี่นะล่ะนี่
ที่เขาก็
กันเด้
ใหญ่
โอ้
แม่น้ำโขง
ขี้เดียดเด้
โอ้พญานาคเลย
<laughs> ขี้กระเดือน
รอแค่แล
อะไรเสียเอาตัวใหญ่ๆมันจะเป็นฐาน สีขับแสงซื้อมือกับกุ้งพี่น้อง
ไข่เต็มท้องเลย
ซื้อมือกับกุ้งมาสิมาปิ้งสู่แม่เฒ่ากินเนาะอยู่ ห้วยผู้สะเหล่าพี่น้องนี่พี่น้องคือสิเจอกันได้เนาะพี่น้องได้หลายช่องพี่น้องอยู่ในนี้เนาะ
ไข่ ไข่เต็มท้อง
ว่าเป็น บ่ว่าจะเป็นสองคำสีสองคำแสงสองคำไว้สองคำเพิง สองอลีก็อยู่นี่สองบิ๊กใหญ่สีหราชก็อยู่นี่เนาะพี่น้องแบกือนี่เด้พี่น้องบอนเพิ่น สถานที่เพิ่นอันกินซีนดาดพี่น้องอยู่นี่เนาะ
กินกับไผ่กินกับจี
จักมาแล้วเนาะ เรามาถ่ายคลิปเรื่อยๆนะบิ๊กใหญ่ก็อยู่เทิงก็มีเนาะต้นมึกพี่น้องบิ๊กใหญ่มาถ่าย ก็คือเนาะเฮาสิ เลี้ยงคำสีน้ำพี่น้องถือโอกาสเลี้ยงคำสีน้ำพี่น้องเนาะ
นี่
ผัว
ถ่ายตัวบิ๊กอันนี้
<laughs>
นี่ก็
หาพื้นพี่น้องเนาะ
เรื่องบอลบิ๊กใหญ่กินสินดานพี่น้อง
ให้NongLat ล้างกุ้งกับหมึกเนาะเฮาสิมาปิ้ง
บ่ได้คือกินสินดานนั่นแล้วก็
ปิ้งใส่แจ่
ตัดคลิปใส่
วพงมะละเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ ตัดคลิปใส่เล่บอลกินสินดาน
นี่เนาะ บ่ตัดคลิปนะพี่น้องนี่คือเส้นดอก <laughs> ขี้ขานเชียว นี่เนาะบอลบิ๊กใหญ่เพิ่นมากินซินดาดเนาะนี่ก้อนหินเพิ่นดังไผ่อยู่เกาะพี่น้อง เพิ่นก็ ดาดใส่นี้พี่น้อง บ่าได้พี่บ่าได้พี่น้อง นี่พี่น้องคำซีเฮ็ดแล สามมึงสิเผางัวหน่อยนี่เนาะ
เขาง่วงก็ได้เลย
<laughs> นี่พี่น้องไม่แถวเข้ามาเนาะ มากัน4คนพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
คน อายมา
ฮัลโหล สบายดีมาโทษไม่ไกลมานางงามนางดีค่ะ
นี่
นี่พงนี่นะพงมาลาดิ
บ่แจวอันนั้น
พงมาลาเลย
บ่
พงมาละพงมาละ
แม่นบ่
เต้นนะครับ
แจวจีนเนี่ย
อันนี้แหละพงมาลาเฮ้ย
นี่เจียวนะ
แจวซีฟู้ดน้อยหนึ่งเนาะกันประหยัดเงินเฟ้อ <laughs> พักกับหัวหนึ่ง
บรรยากาศงามๆพี่น้องยามแลงเนาะ
ขนมพี่น้อง
เขียวชอุ่มเด้พี่น้อง ขนม
อีสังมันเป็นอันนั้นเด้
อย่าทับ มัน นี่พี่น้อง ให้NongLatอันล่างก็ครับแจ้งสิไปตัดใหม่มาอัน เสียบหมึกเนาะแล้วก็ย่างพี่น้องเสียบกุ้งเสียบหมึกย่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาส่งกันเลยเด้อพี่น้องเนาะไป คำซีก็กินนี่เลยพี่น้อง กินได้ตลอดพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้หน่อยนี่กินได้เรื่อยๆพี่น้อง
มี
งาบงาบ
ป้าคนหนึ่งบอกว่าคำซีกินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวอ้วน ป้าเป็นห่วงว่ะ
กินตลอดพี่น้องกินตลอดแต่ว่าบ่อ้วนดอกพี่น้องเป็นคนแบบเป็นคนขี้มึกเรื่องนั่นนี่แหละ
คุณสิพญาติ คนพญาติแหละเนี่ย
กินไล่ซะได้ก็ยังซ้ำนี่เลยพี่น้อง
ยัง FC ว่าข้างสีหาเมียแน่มาสิวะ
<laughs> มันทอนจิตใจอะไรพี่น้องเอาเรื่องลูกเรื่องเมีย คำซีมันทอนจิตใจ มีไผเอาพี่น้อง เขาบ่อยากพากชีวิตไว้นำมันนะพี่น้องเล่ร่อน
เขาบ่อยากฝากที่ไปกับพ่อท่อกับป้า
<laughs> หากแต่ถ้าว่า หักมักกันอีหลีกับพ่อเลี้ยงพี่น้องเนาะ คนนี้กินง่ายพี่น้องอยู่ง่ายกินง่าย
เจ้าชายน้ำบ่
ฮะ
เจ้าชายน้ำบ่
แล้วแต่ <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะกระเพาะน้อยๆพี่น้องเนาะ อันที่เพิ่นมักก็คืออันมะเขือพี่น้อง ป่นมะเขือพี่น้องเนาะ กับหน่อไม้พี่น้องเพิ่นได้ ใช่ละผ้ามีดเด้ บ่ได้มา
รู้จัก
พลัด มีดน้ำเจ้าบ่ เด้เดี๋ยวคำแจงสิเอามาอันตัดไม้ล้อม หมึก อยากเนาะพี่น้องไป
นี่พี่น้อง เดี๋ยวหั่นมา
มีดบ่เข้า
แบบใหม่ <laughs> ไข่มันเหี่ยเบิดพี่น้องอู้ไอ้ซี ไอ้ ไข่เหี่ยพี่น้อง
เสียดายจัง
ไข่เหี้ย
ปีนท่านี่ก็ได้นะจ๊ะ
เพราะมันยังมาทุกข์เลย
เหี่ยเหี่ยไข่เหี่ยออกเบิดพี่น้อง
มันแห้งแล้วแหละ
กุ้งนี่ก็สิบ่ไม้เด้ไอ้ซีตัวนี้
ฮะ
เริ่มลำแล้วเด้อ
กินไหม ถอดเอารถ เออ
ก่อน
เท่าไหร่นะขอ
เจ๊
พอดีเหิมๆสุกแล้วตัวนี้ฮะ พี่น้อง
สุกแล้วหรือยังถ้าว่ายัง ขอให้เจ้าได้พิจารณา
กำลังวันพฤหัส ใช่แล้ว อ่ะ ใส่ถาดเลย แบบสีหน้าตึงเครียดช่วง ชั่วโมงนี้ อันนั้นมันเด้เนี่ยฮะ
เอารถตัวนี้นะน้องรัต
นี่บ่
เอาหินมาใส่ดิ เนาะ
ตัวใดตัวนี้บ่
บ่ตัวนี้
ตัวนี้ เอ๊ะ เป็นอะไร
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิค่ำแล้ว
มันแล้วอยู่บ่
ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องใกล้แล้ว
ใจเย็นๆเด้เฮ็ดผักกะสุกแล้วนี่ ตัวหมึกนี่แหละเนาะหนวดมันยังอันนี้อยู่
โอ้พอดี
ที่จุ
นี่ก็คือทั้งหมึกทั้งหนวดมา จูดกันหนวด
อืม
ตัวนี้มันใหม่แล้วบ่
ไม่ใช่
มา บ่ยอมแล้วเบิ่งตัวนี้จับเบิ่ง
มือตาบ่
ใหม่ให้ได้เห็นว่าแล้วนางเผา
โอ้ ใหม่เลยพี่น้องว่าอ๋อตัวนั้นสุกเลย
พอแล้ว
ขนาดนางเผามือ
เผาตัวนี้ไม่ได้เผาตัวนั้น
เออสิได้ของเด้อ
เออไข่มันพี่น้อง
มันขูดไปก็
แล้วกุ้มแต่ตัวเดียวไข่มันสิเหียแล้วพี่น้องตัวนี้
คุ้มแต่ตัวนอกตัวในมันบ่คุ้ม
<laughs> ตัวนี้ใหม่ ปลา
คุ้มมันที่ขันหมึกใหม่
เออยังใหม่คมกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมาชิมเบิ่งพี่น้อง
ในมะขาม นะในมะขามมันยังคม
ไข่มัน
ไข่เมือก
เออไข่มากนั่นละ
เอออย่าบอกไข่มัน เดี๋ยวจะตีกันก่อนนะคนกิน
จักหน่อยก็สุกแล้วตัวนี้เนาะ สุกเลยนะไอ้สีขวดตัวนี้ กุ้งนี่
สุกเลย
ตัวนี้เด้เฮ็ดเด้บ่ได้พริก พริกล่ะ
อะไรวะ
ก็สิซอยพี่น้อง ซอยเป็นบังเป็นบัง เอ้ยเป็นบรรยากาศ
แบบยาวๆกันเลยพี่น้อง
เอามาซอย อยากได้อันนั้นจานใหญ่ด้วยเนาะ เออพี่น้อง ถอดหัว ถอดออกหมึก
ตัวเพื่อซ้ำมันนะ
ก็ชื่อ
ซ้ำกระสือใส่
วันนั้นมันก่อนตัดเฝ้า
ต้องฮัก
ม้วนๆอันนี้มันก่อน
นี่ฮัก
เออ
เบิ่ง โนนโนนโนน ไอ้นอนโน
หักบ่ได้ดอก เอ หยาบเนาะอันนี้เนาะ
ดูเอา ตามสูตรสุดใหม่ก็พอดีใส่มันเบิด
พอดีไข่มุน พี่น้องไข่
แต่บ่อยาก ขายอยู่แต่ว่ามันตัวนี้พี่น้องเสียหาย
แม่เป่า
เป่าปีนจะคนเป่า
สอง เออ ไข่เต็มท้องเลย
ตัวนั้นเด้สู้กับว่า
ในโผล่น่าจะ
แล้ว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  แล้ว
เรื่องอะไรเออแล้ว
คู่เบิดเลย
มา
พี่น้อง
โอ้ย คู่แล้ว
มันคู่
โอ้ มากระตุกนะ เฮ้ย กระตุกเมากันนี่
คู่บนเลย พี่น้อง
ชิมหัวก่อน
ตามันก็บ่
เป็นไง เออแซ่บเลยนะน่ะมึกมันอยู่
น้ำมึกมันดู
เออ
นัวครับอะไรวะ
กระตามันได้น่ะมึกมัน
อ่ะปากกว้างๆตาซีโรโล
ฮ้อน
พี่น้อง เยี่ยมใส่ถาดด้วยได้พี่น้อง
เฮ็ดสุกกะบะ
พอแล้ว
บ่คือ
อ๋อแบบ
เอาเพื่อนนะ
มีพงจำต่างหาก
อ้าว เห็นอยู่นี่
อย่ามา
ฮ้อนเลย ไอเดี๋ยวฮ้อนมากิน
วาซาบิ ฮะก็มาเป็นทง
พี่น้อง โอ้โหโมโหลานนั่นเลย
โอ้โห
อะไรมึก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  โอ้ เสียว
เอ้ยแม่ง
เห็นบ่อย
มันเห็น
ตอนนั้นที่บ่เห็นตัวตาม
เออข้างนี้
มาพี่น้อง นี่เนาะพาลูกพาเมียแล้วก็พาเสี่ยวมา
ได้ดูแม่
พาลูกพาแม่เนาะแล้วก็เสี่ยวพี่น้อง มา กินข้าวนอกบ้าน
มา
อาหารทะเลพี่น้องเนาะ
จำเจียวก่อน
โอ้อันนี้ก็ดอก เบิ้ง
คุยกันนั่นที่ เป็นอะไร
เออทานออกไงนะ
หวานครับอะไรวะเห็ดเนี่ย
แต่ว่า
หมึกไข่พี่น้อง
ไข่หมึกพี่น้องเนาะ หมึกไข่กับไข่หมึกนี่ต่างกันได้ แม่วะ
พอแล้ว
จำแจวชิซุกะ
วาซาบิ
ซีฟู้ด
ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ย เหือแต่เป็นซาสิจุดสิพิษกันก่อนสองผู้เมีย เห็ดปลาหมึกใหม่
ใครเห็นไหม
งอดบ่
มึงเหรอ
เนาะ
ของแกมกับผักพี่น้องมากมายพี่น้องมัน
กินข้าวเปล่ามือ
เบิ่งกล่องแป๊บนึงพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะ
ว่าอยู่ปลากันมากเนาะ
มันจะเป็นปลานี้ หน่อยนะ
นี่ว่ามันเคี้ยวทำพี่น้องเลย เมืองพันกว่าบาทหนึ่ง
อ๋อ
เออพันหรือห่อกันแหละ พันเฮ็ดนี่
ใหญ่เนาะ
กุ้งไข่เนาะพี่น้องเนาะ โลนึงกันแสนพุ่นแหละ
ข้าวปลา
แสนเจ้าเนาะ
เงินบาทขึ้นพี่น้องเอ้ย เงินนั้น
มันต่างชาติ
บ่แม่นเงินบาทนะ เงินกีบอ่อนโตอ่อนโตยังไงซะ
ต่างประเทศต่างชาติ
กุ้งมันแถมโพดวะ มันแถมโพดวะ
เอ้า ครับ
นี่นะ
หวานหอลีเห็ดนี่
แซ่บปะ
มันกุ้ง
ไข่ปูพี่น้อง ไข่หมึก โอ้ ผงมาล่าได้ไง
ผงมาล่าแล้วก็มี วาซาบิ ก็มีซีฟู้ดเนาะ
แซ่บๆพี่น้อง
ถ้าไหนสิซื้อสวยอันนั้นมาเนาะ มันจะกวงเลย
มีทิมจังอันนั่นมันแซ่บของอันมันนัวโพด
โดนเติบแล้วเนาะบ่ได้มาบรรยากาศนี้
ไข่ไข่ไข่พี่น้องไข่
เป็นปีเนาะแล้วก็เอาปลานิลมาปิ้ง
มาไว้ตรงต้นเดือน
เออ กูให้เป็นปี เขาไว้เมื่อบ้านก่อนพี่น้องเนาะ
บ่เห็น
อันนี้ บ่ต้องสงสัยพี่น้อง
ใบกงเขียวๆเป็นหยัง
ข้าวเพบำรุงสายตาพี่น้อง สรรพคุณหลายอย่าง สั่งซื้อจังหู้ บ่แพงกล่องละ200 บาทเอง
200บ่
200ราคาบริษัทขายให้200สั่งมาทักมาได้ไม่ไกลยังขายคือเก่า
ขายราคา เรียนเงินปกติเนาะบ่ได้ขายตามอันนั้นเลย เรียกอันนั้น
คงที่
ร้อยละ30พี่น้อง
ตัวนี้แม่น สำหรับทานยิ่งเนาะ สำหรับทานยิ่งพี่น้อง โทรสนใจโทรมาได้พี่น้องสอบถามมาได้เนาะทาง Facebook พี่น้อง Facebook ไผก็ได้พี่น้องเนาะ
ฟิตแอนด์เฟิร์ม
กล่องละพันบ่แม่
บ่550ราคาบริษัท
กล่อง500พี่น้อง500 บาทเนาะ550พี่น้อง
สำหรับท่านยิ่ง เก็บของเมียน
เป็นเงินกีบได้ไหม
ขาว เป็นเงินกีบ ได้ตามเดทเงิน เพราะว่านี่เขาขายราคาบริษัทอยู่แล้ว มันสิบ่มีกำไรขางกองเนาะ เอาขายให้ราคาบริษัท
เกือบ 300,000เนาะ สำบายพี่น้อง
เจ็บท้องมีนตกขาวสองขอดมีกินสองขอดบ่ฟิตบ่กระซับ กินไปแล้วเจ๊ให้ ผู้ใดที่ว่านมแบนๆนี่ เจ๊ให้มันฟู
เต่งตึง
เต่งตึงขึ้น
อย่าลืมจัดพี่น้องเนาะ
แบบเดียวแบบเดียวก็เพิ่นว่าอีจัง เออฟู
เอิกฟูลูฟิต
ลูฟิต <laughs> เพราะว่าไม่ไกลได้ใส่แล้วเนาะซื้อว่าสุดยอดเลยตัวนี้
กินคืออยากหน่อยเนาะ
บ้านเด้อเฮ็ดนี่
ปัจจุบัน แห้งไรไปครับ
บ้าน เห็นกุ้งแบบนี้ขึ้นฮอดแพนเค้กเนาะ
ชัว
ลูกสาวหลาน
ดีเลย
คือเป็นเค้กไทยเค้กที่มันนิดเดียว น่าสนิทกัน
ยังสูพอดีเนาะ
พอเขาแล้ว
กล่องมันยาวเลย
แซ่บพี่น้อง
แซ่บมาก
บ่ไปทะเลบ่ไปทะเลก็กินได้
ตัดเลย บ่ตัดหนวดหมึก อะกู มีดกับปาดหีมาก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย กูมันงาม
มีตัวดีไม่เท่าบ่หายมาเด้วะ
มาละ
เพราะว่า
ไม่รู้
ตัววังกรเป็นจังได
น้องเฮียน
แก้วออก มันต้อง
คักอะไรพงมาล่าแบบบ่จำเป็นต้องจ้ำแจ่วก็ได้นะ แซ่บไปเลย
แซ่บไปเด้อ อืม
สุดยอดเลยมันนี่เนาะ ผักอะไรวะ เพื่อนทำซี่อิ่มอะไรปะเนี่ย เนาะ พุ่งหน่อยมันกินอะไร
ยังก็ได้อยู่ในหนึ่ง
นี่สิได้อยู่บ่
งัวหน่อยเกือบต้ม
แต่เป็นไงเนาะเอ้ย
มันบ่ง่วงหรอกคือกูโอ้
มันใส่แล้ว
ทำสีมาเป็นพิเศษเนาะเนี่ยเลี้ยงพงนะ
พงมาล่า
ฮะมาเด้อ
โอ้หมอน ตกใจเด้ ห้องทุทิทุแดนพี่น้องเลย
แรงนอนบ่รับเด้อ
กินน้ำกัน
ผู้ได้ยางมานะคะ
เข้ามาแลนเนาะยามแรงพี่น้อง
สิไหมคะเขาไปแดน
อุ้ย
ไป
นี่ยัง
อุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังกัน
อุ้ยซื่อๆนี่นะ
โตเนาะ
มีแต่ตัวไข่เนาะ
อิ่มใช่ดิน เริ่มสิอิ่มเลย
กำลังเริ่ม
บางเริ่มสิอิ่ม
ไปซื้อกระปุ่นมานำ3,000เขามาขาย
คล้ายๆหาผัดมาเลย
คุณบอกหาค่ะ
หืม เอาปุ่นตัว4,000
โอ้ยแปลค่ะ
ขย้อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เปรี้ยว
ข้าวยากมากแพงกูมื้อนี่น้ำมันก็แพง น้ำมันลิตรหนึ่ง
23
60 บาทพี่น้องเอ้ย โหดเกิน
ได้เห็นบัตรไปไทยอย่างเฮา
จะได้ไปหาทำงานอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย
ตายแล้วอยู่นี่บ่รอดดอกเนาะคันเป็นอันนี้ตลอดเนาะ คันยังเป็นอันนี้อีกด้นนี่บ่รอดดอกพี่น้อง
สีย้ายไปอยู่ไทยพี่น้องเนาะมีไผหับเลี้ยงอยู่บ่3-4 คนบ่พี่น้องไปหาถ่ายคลิปอยู่ไทยพุ่นแหละ
ให้อยู่นำในเด้อ
ไปหาคนอยู่นำ FC ทางฝั่งไทยเนาะ จักปีหนึ่งนี่
พอดีเราใจตาย
เอ้าไปหาเงินเด้ส่งมาให้พ่อให้แม่ทางนี้ อ้าวอีกอย่างเข้าไปพุ่นก็ ค่าใช้จ่ายมันก็ใส่เป็นเงินบาทไปเลย มันจังบ่แพง
เป็นอะไร
ยังบ่ถึงเรียมมัน
กอกเลย
ที่กินแต่โตเนาะกินหัวเนาะ
กินเลย
ป๊าด
เขียนห้องเลย
มีแต่คำแจ้งกินผู้เดียวบ่นี่
เครื่องเลยหมดโอ้ย
เปลือกกุ้งเต็มที่พี่น้อง ดีค่ะ
คำที่กินได้บ่หลายพี่น้องจังน่าเศร้าเลย
มันนี่ก็ชอบพี่น้องเอ้ย
ปูไข่
ไข่เนาะกุ้งกันเนาะ ไข่บนมัน
นั่น
มันเนาะ
มันใครมันอยู่นอก
มันปู มันปู จับกุ้งว่ามันปู
<laughs> เอาละพี่น้อง มาหอนนี้เนาะ กา เลิกงามยามดีแล้วเนาะ เอาขอเสิร์ฟพูดได้ไหมเลย
ข้าวยำ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้อำลาพาจากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราพี่น้องเนาะ
ถ้าผู้ใดสนใจสินค้า ทักมาได้ inbox มาได้
ทักมาได้พี่น้องเนาะทักมาทาง Facebook ของเราก็ได้
แม่น ตอบได้ทุกคำถามตอบได้ทุกคน
JAOSEE หรือว่าคำแสงบรรณา ลมกันหลังไมค์เรื่องรายละเอียดพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บายพี่น้อง
ไม่รู้เปะซะด้วยเนาะ ไม่รู้เปะกินอะไรได้อีก